วันนี้นะวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2525 นะครับ เราก็ มาที่หนองกี่อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่านี่คือต้น มะปราง ลูกเล็กนะครับมะปรางแต่ว่าหวาน มีความหวานใช้ได้เลยครับบ้านป้าเหยากับลุงจักริดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสวน ที่เป็นมรดกตกทอดของพ่อแม่ที่ให้มาซึ่งเราก็ปลูกทุเรียนไว้ซึ่งก็อัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าช่วงจะเข้าหน้าแล้งเนี่ยจากหน้าหนาวเข้าหน้าแล้งเนี่ยสภาพเป็นยังไง ตอนนี้ทุเรียนก็อายุเกือบ3ปีแล้วนะครับ ปลูกเดือนพฤษภาอันนี้ก็2ปี10เดือน สูงประมาณ3เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีแมลงนิดหน่อย รบกวนนะครับเป็นแมลงปีกแข็ง เนื่องจากใบมันเยอะนะแล้วก็ ลำต้นยังเล็กอยู่กิ่งก้านก็ยังเล็กอยู่ก็เลยมาตัดแต่ง กิ่ง โดย ตัดกิ่งแขนงออกนะครับ เพื่อให้ลำต้นเขาอ้วนขึ้นแล้วกิ่งเขาอ้วนขึ้นนะครับ ตามสูตรนี่คือต้องตัดกิ่งแขนงประมาณ 30% นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นที่เพิ่งปลูกนะครับแต่เรา มีช่วงขาดน้ำช่วง คลุมโคน ไม่ค่อยดีนะก็เลยมาแก้ไขใหม่ วิธีคลุมโคนที่ถูกต้องนะครับก็คือต้อง ให้อากาศเนี่ยลอดผ่าน สิ่งวัสดุที่เราคลุมได้นะครับด้านล่าง คือไม่ให้แดดส่องถึงพื้นดิน แล้วก็ไม่ให้สิ่งที่เราคลุมวัสดุที่เราคลุมเนี่ยติดกับพื้นดินไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการ ย่อยสลายเกิดความร้อนเป็นอันตรายต่อรากทุเรียนได้ เคยทำแล้วก็ได้ผลมาแล้วก็เลยต้องมาทำต่อนะครับ รากทุเรียนเนี่ยเขามีคุณสมบัติคือเขากลัวแสงอันที่หนึ่งอันที่สองเขาต้องการออกซิเจนเพราะฉะนั้นถ้าเราคลุมจน วัสดุคลุมไปปิด หน้าดินเลยเนี่ยราก อาจจะไม่ได้ออกซิเจน อันนี้คือต้นลิ้นจี่นะ ก็ ออกดอกเหมือนกันแล้วก็กำลังติดผล แต่ว่า มีแมลงปีกแข็งมากัดกินนะครับก็เลยต้องพ่นยาฆ่าแมลง นี่เพิ่งติดผลครั้งแรกนะครับครั้งแรก ปีหน้าจะบำรุงให้ดีกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นต้น มะขามเทศต้นลำไยโดนแมลงปีกแข็งจัดการเหี้ยนเลยนะครับ ถือว่ามาเป็น กองทัพเลย ระบบสปริงเกอร์เนี่ยจะใช้ ปั๊มหอยโข่ง2แรงนะครับ สามารถรดน้ำได้ทั้งสวน ต้องเป็นหอยโข่งไม่งั้นสปริงเกอร์ไม่มีแรงที่จะไปอัดสปริงเกอร์ให้หมุนนะครับ ตั้งเวลารดน้ำ อัตโนมัติ 2 วันครั้งหนึ่งนะครับครั้งละ40 นาที เอาให้ชุ่มเลยนะครับ ตอนนี้กิ่ง นี่น่าจะ ครึ่งหนึ่งของข้อมือได้แล้ว โตไวมากนะครับทุเรียนถ้าเขาเจริญเติบโตได้แล้วเนี่ยมันจะไวมาก รวมแล้วก็มีทั้งหมดอยู่ 7 ต้น เดี๋ยว ช่วงสิงหานี้ก็จะลองทำใบแล้วก็จะลองให้เขา ออกดอกดู นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมภายในสวน เรียกว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับแต่ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ นะครับ
ทีนี้ก็ ตั้งใจนะครับว่าจะทำให้ลำต้นแล้วก็กิ่งมันใหญ่ขึ้น พร้อมที่จะแขวนลูก เรียกว่า ทำทุเรียนสาว ก็เลยมา ดู ซึ่งตัดแต่งกิ่งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็เลยมาดูว่า ใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยครับ มาดูว่าใบ ออกหรือยังซึ่งก็ใบ เรียกว่าใบดาบแทงใบดาบออกมา มาสังเกตเห็นว่าบนยอดมีแมลง ก็ฉีดยาป้องกันแมลงไปแล้วครับใส่สารจับใบด้วย ดูกิ่งครับ แต่งกิ่งให้มัน ไม่ให้เบียดกันเพราะมันมี3ต้น ตอนนี้กิ่งก็ ใหญ่เท่า เกือบเท่าครึ่งหนึ่งของแขนของข้อมือเรา เกือบแล้ว เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งก็ จะมาดูว่ากิ่งไหนโตไม่ทันเพื่อนก็จะตัดออกอีก เพื่อให้กิ่งมันเหลือน้อยนะ